สวัสดีค่ะ ปู่
สวัสดี สวัสดี
ค่ะ มาตามแนวทางตัวเลขฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องเอฟซีค่ะ ซึ่งสองสามมื้อนั่นบ่ได้มานำทีมงานค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสก็เลยเดินทางมาตามหาแนวทางตัวเลขฝากต้อนเอฟซีค่ะ ปู่ ปู่มีแนวทางตัวใดฝากต้อนเอฟซีบ่ค่ะ
ไปเนาะ ไปแม่น้ำโขง
ค่ะ
ที่เดินทางไปพุ้นละ ไปเอาตัวดีละ ดอกไม้สวรรค์
ค่ะ
ไปกับบ่ทันฮอดดอก บ่ทันฮอดหม่องที่จุดที่หมายสิลงเนาะ ปู่ ค่ะ เพิ่น ปู่เฒ่าเพิ่นรถมาหา อยู่เทิงรถเลย
ค่ะ
เพิ่นเข้ามา เพิ่นก็มาเข้าร่างปู่นี่ละ เพิ่นก็มา เพิ่นก็บ่ลงรถที่ไปจุดที่หมายแล้ว เพิ่นก็บ่เลยลงรถ
ค่ะ
เนี่ย เพิ่นก็ให้เจ้าหญิงพุ้นละ อยู่แม่น้ำโขงพุ้นละ มาเชิญลงเลยลงไป
ค่ะ
ที่วังของเพิ่นเนาะ วังของปู่เฒ่า ไปที่วังปู่เฒ่า
ค่ะ
เพิ่นก็ดีใจหลายไปเห็นลูกสาวเพิ่น
ค่ะ
ไปเห็นลูกสาวเพิ่นเนาะ เจ้าหญิงเนี่ย เพิ่นอยู่แม่น้ำโขงพุ้นละ เพิ่นนำหามาหลายชาติแล้ว หลายเช่นแล้ว
ค่ะ
เพิ่นนำไป เพิ่นก็เลยไปเห็น มาแต่เห็นลูกสาวของเพิ่น บ้านเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
ทุกข์ยากหลายเนาะลูกสาวนี่
ค่ะ
ลำบากกากต่ำหลาย เกิดมาชาตินี้ก็ โอ้ เพิ่นเดือดตนเนาะ
ค่ะ
ฮ้องไห้ใส่กันหั่นละ
ค่ะ
กับลูกสาวของเพิ่น บ้านเพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้ มาทุกข์มายากแท้
ค่ะ
เพิ่นก็เลยปล่อยดอกไม้สวรรค์ให้ ดอกไม้สวรรค์หั่นเพิ่นก็ปล่อยมาสามตัวเนาะ
ค่ะ
เพิ่นปล่อยมา
ตอนบ่ายยังสิออกไป
759
759
ถ้ากวนอยู่นี่
ค่ะ
เลขสองตัวเนาะ เพิ่นปล่อยมา 17 กับ 18
17 กับ 18
ก็เพิ่นก็ให้เท่านี้ล่ะไม้สวรรค์เพิ่นว่าลูกเพิ่นทุกข์ยากหลาย
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยให้เอาไปซื้อเด้อ ว่าซั่น พอได้เฮ็ดได้สร้าง หาลังข้างน้ำปู่น้ำย่า
ค่ะ
เพิ่นว่านะ ก็เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ปู่ก็ได้ เพิ่นก็คุยกันกับลูกเพิ่นก็ ลูกเพิ่นก็ฮ้องไห้ใส่พุ้นละ
ค่ะ
ลูกเพิ่นน่ะ เจ้าหญิง มันก็มีความ บาดเนี่ยก็ปู่ก็เลยออกเนาะปู่เฒ่านะเพิ่นก็เลยออก
ค่ะ ค่ะ
ออกไปแล้วบาดเนี่ยปู่ก็เลยเดินทางไป ไปที่หมวดย่าทับทิมไปเอางวดก่อนเนาะ ปู่บ่ได้ไปเนาะ
ค่ะ
ปู่บ่ได้ไปนำเพิ่น ที่ไปเอาอยู่ต้นไม้ใหญ่พุ้นละ เพิ่นก็ได้มา 709 เนาะ งวดที่แล้วมาหั่น
ค่ะ อ๋อ 709 แม่น ที่ย่าทับทิมเขียนให้เนาะ มื้อนั้นที่มาถ่ายทำอยู่วัดเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะ
มาเนี่ยปู่ก็เลยไปนำ งวดนี้ปู่ก็เลยไปนำ
ค่ะ
ก็เพิ่นก็มาหาย่าทับทิมกับเจ้าหญิงหั่นละ
ค่ะ
ปู่ก็บ่ได้เข้าทรงดอก
ค่ะ
ปู่นั่งเอา
ค่ะ
ดอกไม้สวรรค์น่ะ ปู่ก็เลยนั่งเอา
ตอนบ่ายเขายังสิไปนะปู่
นั่งเอาแล้ว
ถ้าเฮ็ดอันนี้
ปู่เห็นตัวเลขเนาะ เพิ่นไหลมาเนาะ ไหลมาได้ ไหล ไหล ไหลมา เพิ่นก็มาหยุด มาหยุดอยู่แล้ว มีเลขอยู่หกตัว
ค่ะ
ตัวเลขนะ
ค่ะ
มีอยู่ 10 แต่ว่ามันอยู่ห่างกันเด้
ค่ะ
เลขภายในหกตัวนี่ บ่อยู่ติดกัน
อ๋อ บ่อยู่ติดกัน
แม่น
ค่ะ
103 579 นี่ล่ะ เลขภายในหกตัวนี่
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ที่กัน อยู่ห่างๆ กัน
อยู่ห่างๆ กัน
แม่น
ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าเลขภายในหกตัวนี่ ปู่ว่ามันสิมาสี่ตัว ภายในหกตัว
ค่ะ
เลขภายในหกตัวนี่บางเที่ยเพิ่นก็สิให้หกตัวก็บ่จักรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ เนาะ เป็นไปได้เด้อปู่
หกตัวเนาะ
ค่ะ
เนี่ย บาดนี้ปู่ก็เลยมาจับเอา
ค่ะ
จับเอาเป็น 597
597
แม่น ปู่มาจับใส่ จับที่เลขหกตัวนี่ล่ะ ออกไปใส่
ตัดออกเนาะปู่เนาะ
แม่น บาดนี้ก็ตัวหนึ่งหั่นเนาะ เพิ่นก็มาให้อีก แต่ปู่นี่ล่ะ จับออกที่ออกไปใส่นี่ ก็มันก็มาเข้ากันกับเลขปู่เฒ่าให้
ค่ะ
นะ ที่ให้อยู่หม่องที่ไปที่แรก
ค่ะ
มาให้ตัวนี้ 759
โอ้ ซึ่งมันเป็นตัวเลขตัวเดียวกัน แต่มันสับหม่องอยู่นะปู่เนาะ
มันสับหม่องกันอยู่
ค่ะ
เลขล่างก็มาให้ 71
ค่ะ
17 นั่นล่ะ
ค่ะ
81
ซึ่งมันเป็นเลขตัวเดียวกัน กลับเอาเนาะปู่เนาะ
เลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
นี่ล่ะ มันคือจังมาเข้ากันกับเลขปู่เฒ่าให้ กับไปเอาอยู่ต้นไม้
ค่ะ
แต่ว่าตัวหนึ่งหันกะ ที่มันบ่มาเนาะ ปู่จับให้เนาะ ซุ่มเลขตัวนี้ ที่ 1 กับ 0 เนาะ
ค่ะ
มันบ่ไปเข้ากัน
ค่ะ
ปู่ก็เลยดึง 8 มาเข้า 1
ค่ะ
บาดนี้ตัวหนึ่งเนาะ เอาเพิ่มเข้าไป 35
35
แม่น เพราะว่าเลขมันก็อยู่ภายใน
อ๋อ มันอยู่ในหกประตู วินหกประตูนี่เนาะ แม่น ปู่เนาะ ค่ะ
อยู่ในหกประตู
เลขก็บ่หลายตัวดอกปู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าสับไปสับมาเลยเบิ่งคือหลายตัวเนาะ
ให้สับกันเอา เลขภายในหกตัวหั่น
ค่ะ
เพิ่นว่าเนาะ ปู่เพิ่นว่ามันสิมาภายในสี่ตัว เลขหกตัวหั่น นี่ล่ะ ปู่ก็เลยนั่น กะมันก็บ่ทันแน่นอนเนาะ
ค่ะ
ถ้าเบิ่งโค้งสุดท้าย
ค่ะ เบิ่งโค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งเนาะปู่เนาะ
เออ มันสิมา ปู่สิจับให้ ค่ะ ให้หน่อยโตกว่านี้
ค่ะ
ปู่ก็สิจับให้หน่อยโต
แต่สำหรับเลขปู่มื้อนี้ ปู่มักตัวใดที่สุดค่ะ อยู่ในนี้
มักเลขสามตัวก็ ค่ะ ให้ 579 597 597
597 เนาะ
แม่น เลขสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็มักอยู่ดอก 57 เนาะแต่ปู่ก็บ่ได้ลงใส่ดอก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันก็อยู่ในภายในหก
มันอยู่ในนี่แล้วเนาะปู่เนาะ
แม่น
ปีนกลับไปกลับมาก็มี 57 75 เนาะปู่เนาะ
แม่น ปู่มัก เพราะว่าปู่ไปทำพิธีเนาะ ขี้เกียม ปู่สิเล่าให้ฟังเนาะ ก็ปู่สิมักกัน 75 เนาะ
ค่ะ
ขี้เกียม
บอกว่าอยู่เว้านำเพิ่นติปู่ตั้งไป
โอ้ย มันบ่นี่ดอก กะให้แม่ทับทิมโอน
ไปเฮ็ดเวียกเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่ ปู่ก็แบมืออยู่จังซี่
ค่ะ
ขี้เกียมจักว่ามาแต่ไส ตกลงมา มาใส่อ่องมือพอดี
โอ้
ปู่ก็เลยกำเอา
ค่ะ
กำเอาแล้วบาดนี้ก็เลยแบมือไปให้เจ้าภาพที่ไปเฮ็ดเวียกให้
อ๋อ ค่ะ
เอาว่าซั่นนี่ ตัวดีว่าซั่นก็ปล่อยออกไปจังซี่
ค่ะ
เพิ่นก็บ่หนี ขี้เกียมตัวใหญ่เด้
ค่ะ
เนี่ย ตัวทอห่วยที่แล้วขาวจุนพูน นี่ล่ะ ค่ะ เพิ่นมาให้ปล่อยดอกไม้สวรรค์ เอาให้พากันตีเอาเด้อว่าซั่น
ค่ะ
สิตีเป็นตัวใด
ค่ะ
บานก็ว่าจังซั่นแล้ว ว่าจังซั่นแล้วเพิ่นก็เลียนไป ไปขึ้นหลังแม่นม
ค่ะ
นี่ล่ะ สิตีเอาตัวใดขี้เกียม
ขี้เกียม มันก็สิบ่เข้าของปู่บ่คะนี่
กับมือนี่
ขี้เกียมนี่ภาษาไทยก็เอิ้นจิ้งจกเนาะ เนาะพ่อเนาะ
จิ้งจก
ค่ะ
มือนี่ก็สิเป็นห้าเนาะ
ค่ะ
กำนี่มันสิเป็นอีหยัง มันสิเป็นศูนย์
<laughs> กำสิบ่เก้าบ่พ่อ
แต่ว่าขี้เกียมนี่มันเป็นเจ็ดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามือนี่ก็ตีเป็นห้า
ค่ะ
แต่ว่ากำนี่มันสิเป็นศูนย์ซั่นเด้เดี๋ยวนี้ปู่ก็มาคิดอยู่ มันสิเป็น 017 ไปซั่นเนี่ย
ค่ะ
มันสิเป็น 017 นี่ 710 ไปซั่นเนี่ย
เอาใส่อีกจักตัวหนึ่งเนาะปู่เนาะ 017 เนาะปู่เนาะ
แม่น นี่ละก็มันนี่เพิ่นก็มาตีเอา มือก็เป็นห้า ขี้เกียมก็เป็นเจ็ด เพิ่นก็เลยตี 75 เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปู่ก็มักอยู่ 75
ค่ะ
มันก็ทำนายขี้เกียมเนี่ย แต่ว่าเพิ่นตกลงมาแต่ไสมาเข้าอ่องมือพอดี
ค่ะ
ปู่ก็มีเท่านี้ละ
ค่ะ สำหรับแนวทางของปู่ก็บ่หลายตัวดอก พี่น้องเอฟซีค่ะ เขียนไปเขียนมามันเลยส่งเบิ่งหลายซื่อๆ ค่ะ
ภายในหกตัวหั่นล่ะ จับใส่กันเอา
ค่ะ ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งปู่เน้นให้ที่ 597 เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ
ปู่ก็มีละ
ค่ะ
พอได้เฮ็ดได้สร้าง
ค่ะ
ถ้ามันเข้าก็ซอยเหลือกันที่หอระฆังนี่ล่ะ กำลังเป็นเสาซากลากอยู่
ค่ะ
ให้มันได้
ค่ะ
ถ้าเขาสามตัวนี่ก็สิไคอยู่ดอกเนาะ
ค่ะ สาธุให้เข้าเนาะปู่เนาะ จักสามตัวจังๆ จักงวดเนาะ
มันก็ ค่ะ เข้ามาหลายงวดอยู่เนาะ ค่ะ สามตัวก็ได้เนาะ
ค่ะ เอาเบอร์โทรปู่แปะลงใต้คลิปอีก
เอาเบอร์โทรใส่นำแน่
เบอร์โทรปู่เบอร์หยังก่อค่ะ 093 บ่ปู่
ศูนย์
คำคายคำข้าหนูก็จำบ่ได้
เขียนไว้อยู่ว่าที่นั่นนะครับ 093479
093479
1082
1082 ค่ะ เอาก็ชัดเจนเนาะ สำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อปู่ร่างทรงชายน้อยมื้อนี้